แล้วอายุเท่าไหร่
อะไรนะ
แล้วอายุเท่าไหร่
อายุ24
กับแก่เอ้ยไม่ใช่
ฮะฮะ
กำลังดีนะ
อ๋อแล้วเธอล่ะ
9 ขวบ
เก้าขวบ
ใช่
เก้าขวบเลยเหรอ
แต่ ใช่แต่แบบพอดีว่าฮอร์โมนมันไม่ให้กินไก่เยอะนะก็เลยสาวเลย
อ๋อกินปีกไก่เยอะว่างั้น
ใช่ ตั้งแต่เด็กอ่ะ
มีแล้วเหรอ
ไม่มีไม่มีใคร
ไปแล้วเนี่ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เราไม่มีใครเพิ่งมาเล่นเหรอ
ประมาณนั้นแหละค่ะ
อะไรนะ
ไหนพี่จะเป็นพ่อให้หนูเหรอ
อะไรนะคอฟฟี่
จะไปจากหนูแล้วดิ
ให้พี่ ไม่ไม่ไม่น้องในวอลจะต่อมอแล้วน่ะ
น่าเข้ามาดึกอะประมาณเกือบประมาณ
จะให้พี่เป็นพ่อเลยเหรอ
3-4 ทุ่ม
แต่อยากเป็นไร
อืม เป็นอะไรได้บ้างอะ
เป็นลุง
ลุงหนักกว่าพ่ออีก <laughs> หนักกว่าพ่ออีกนะพี่แก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
แก
ไม่แก่
เพื่อนพี่เหรอเสื้อดำอ่ะ
ใช่ใช่น้องพี่เอง น้องในวอล
ชื่ออะไรอ่ะ
ชอฟฟี่
ยาเหรอ
คอฟฟี่ที่แปลว่ากาแฟน่ะ
แล้วพี่มาทำไมอ่ะ
ก็มาคุยกับหนูไง
ถือปืนมาด้วยดินะ
ก็พี่ชื่อปืนไงก็เอกลักษณ์พี่
อ๋อ นึกว่าจะไปล่าสัตว์แหละ มาล่าสาวนี่เอง
ล่าสาวอะไรล่ะ
อะไรล่ะ
อืม
พี่อยู่คนเดียวเหรอ
ใช่อยู่คนเดียว
มีลูกมีน้องมีหลานหรือยัง
มีหลาน
เห็นไหม
แต่ไม่มีลูก
มีหลานนี่แก่กว่ามีลูกอีกนะ
โอ้โหเจ็บนะ
ไอ้แก่
พอดีหลานพี่เป็นหมอน่ะ
หมอ
ใช่หมออยู่เมืองนี้แหละ เป็นรองผอหมอด้วยนะ
คนที่ใส่ถุงมือต้องเป็นหมอไหม
ไม่รู้สิ
อืมนั่นน่ะสิพี่ได้นานยัง
อ่าถ้ารวมจริงๆก็3 ปี
ฮะ จริงดิ
ถูกต้อง
นี่ก็รวยละสิ
ไม่รวยตัวรีมันอ่ะ
ไม่เข้านานหรอก
ใช่ตัวเพิ่งรีน่ะก็เพิ่งเริ่มเล่นใหม่เหมือนกัน
เต้นเต้นอะไรกันอะแบบคือป่วงอะเมื่อวานแม่งโคตรป่วงอะเออมันก็แบบงอมนอยเนอะแบบงอแงเลยอะเขาแบบก็เลยบอกว่างั้นเปลี่ยนโลไม้มาเป็นลูกมีไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> แล้วก็แบบ
อืม
ก็ได้นะพี่โอเคงั้นลองเรียกมีซิอะไรอย่างเงี้ย เออ <laughs> แล้วทีนี้
เออ
พอเรียกมีเสร็จมันก็แบบเออก็แบบพาไปอยู่ๆก็บอกมี ผมอยากได้ปลา เออแล้วก็เลยบอกว่าอะไรนะอยากได้ปลางั้นโอเควันนี้ลูกงอมงั้นมีตามใจลูกหนึ่งวันอยากได้ปลาที่มีแลมโบอะอยากได้ปลาที่รวยๆชิบหายแล้วเราก็คิดอะไรใจชิบหายแล้วหาจากไหนวะงั้นแล้วมันก็เดินโอเคมีตามมาแล้วก็วิ่งหาทุกอันอะแต่ดีนะว่าหาตอนจะดึกแล้วคนไม่เยอะมากแล้วก็ไปเจอคนนั้นเสื้อแดงไปเจอคนนั้นเสื้อแดงอยู่เดียว
อืม
แล้วทีนี้ไอคอปก็ชวนเขาคุยโอ้ย ประมาณนั้นแหละตลกอะ วุ่นวายมากอะอยู่กับไอ้คอปเมื่อวานอะ
เฮ้ยเฮียไปเป็นมาเฟียผมปะไปไหม
เดี๋ยวไปหาคอปคอปมันอยู่ไหนมันไปจีบสาวเหรอ เดินไปหาคอปแป๊บอยู่ข้างนอกใช่ปะ
ครับครับ
ว่า
เองมีมีแล้วเหรอ
ใช่ครับ
นั่งไง
เออ ปืนอยู่กับพี่แฟมี่มันเนี่ย
ใช่อยู่กับแม่เองเนี่ย
โอ้ยเรียกสแกเลยอะไปไหนอะไปนอกปะ
มามีเอ้ยไม่ใช่
แล้วจะเลี้ยงมันได้เหรอไอ้คอมอ่ะ
เดี๋ยว
ตังมามีดีกว่า
ทำไมอะมาแล้วน่ะวิ่งมาแล้วน่ะ
ไม่มีตังค์ใช้
ทำไมหรอ
มีตังค์ไหมครับฮัลโหลครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไปธุระโอซีลูกจะเอาเงินไปทำอะไร
อะไรนะครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บนึง
ไปซื้อถังสีเป็นมาเฟียไง มาเฟียไง เป็นไหมล่ะ
มาเฟียอะไรอ่ะมาเฟียพนมเปญอะไรดิมึงอ่ะ
เอ้ยเฮียผมเจอเด็กคนนึงโคตรน่ารักอะแบบ
ใครอ่ะ
เด็กจริงๆอะ อายุ12
ไหนไหนอะ
โดนแม่ตามไปทำการบ้านแล้ว
อ๋อมีแม่แล้ว
ไม่แม่โอซีตามไปมั้ง
เออเฮ้ยคนนี้คุ้นๆนะครับ
อยากอุ้มแฟนใหม่
สวัสดีครับ
วิ
สวัสดีครับ
ครับ
รู้เลยว่าใครอ่ะ
<laughs> ต้องมีคนเดียวแหละสะพายปืนน่ะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนก็คือต้องพกปืนแล้วสิ
<laughs>
ฮะ แสดงว่าโจทย์เยอะแน่ๆเราอ่ะ
ไม่เยอะหรอกครับมันก็เอาไว้ป้องกันนะครับป้องกันตัวครับ
อืมอืมใครจะไปเหมือนคุณเบนจามินแล้วใช่ไหม
ทำไมครับ
เออ ใช่ไหมใครจะไปเหมือนคุณเบนจามินแล้วไปไหนก็มีแต่โจทย์อ่ะ
<laughs> โจยังไงครับ
ความรักครับ
อ๋อความรัก
ใช่ความรักที่ได้มีอยู่จริงอ่ะ
อ๋อ แล้วเป็นไงบ้างครับสบายดีไหม
อ๋อสบายดีครับ
<laughs> ไม่เจอกันสักพักเลยล่ะ
หลายทางคุณล่ะครับ
อะไรนะ
หลายทางคุณล่ะครับ
อ๋อผมก็
เป็นยังไงบ้าง ก็ยังเหมือนเดิม
ใช่ครับเหมือนเดิมครับ แต่ก็อาจจะเปลี่ยนไปนิดนึง
เปลี่ยนไปในทางไหนครับ
ทางดีครับทางดีทางดีทางดีแล้วเป็นไงครับรวยหรือยังครับ
ผมก็เหมือนกัน อืม
รวยหรือยังครับ
ก็พออยู่พอกินครับ
พออยู่พอกิน
ใช่ได้มาได้มาส่งไปได้มาแล้วก็ส่งไป
อ๋อได้มาส่งไป อืม
ใช่
ส่วนใหญ่อยู่ที่นี่เป็นหลักเลยเหรอหรือว่าฟาร์มรอบเมืองครับ
ก็แล้วแต่ครับบางทีก็รอบเมืองบางทีก็อยู่นี่
อืม
บางทีก็ขึ้นเกาะ
โอ้ขึ้นเกาะ เจ้าฟาร์มอะไรครับบนเกาะ
ก็ ตกปลาบ้าง เลี้ยงหมูเด้งบ้าง
<laughs> หมูเด้งยังมีคนอยู่อีกเหรอ
มี
อืม
ก็มีอยู่ตลอดอะมีบางทีบางทีเยอะจนผิดสังเกต
อืม
ใช่ครับบางแนวเนี่ยโดยเฉพาะแนวห้าแนวหก บางทีมีถึง30คนเลยนะ
โอ้
คนคงต้องการไซยาไนด์กันนะมั้ง
<laughs> น่าจะใช่ครับ
เป็นไงครับ มีเพื่อนมีฝูงบ้างไหม
ตอนนี้ก็ กำลังรวบรวมคนขึ้น Family อยู่ครับ
โอ้ถึงขั้นมีฟงมีแฟมกันแล้วเหรอ
<laughs> มันก็ต้องเติบโตบ้างนิดนึงครับ
ไม่ธรรมดานะเนี่ยอีกหน่อยก็คงเป็นคนใหญ่คนโตของ Private City ละมั้ง
โอ้ย เอาไว้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่านะครับเนาะ
อืม ได้ข่าวว่าเมื่อก่อนคุณก็มีเด็กเดินอยู่นะ
เมื่อก่อนคุณน่ะเหรอ
อืมไม่หมายถึงกับคุณนั่นแหละ
อ๋อใช่ครับใช่
ใช่ ผมได้ยินอยู่เด็กเด็กของคุณเนี่ยมาคุยโมคุยโวโอ้อวดไว้ซะเยอะเลยนะ
คุยว่าอวดว่าไงครับ
เออ เขาเรียกว่า มันก็ไม่เชิงว่า เหมือนทำเหมือนคุณเนี่ยเป็นคุณอย่างคนโตแล้วเนี่ย เออ
อ๋อ
ใช่
ผมแค่คนรู้จักเยอะเฉยๆครับ
อืมอืมก็เข้าใจได้อยู่ เห็นคุยกับคนนั้นทีคนนี้ที
ก็ทำความรู้จักอะครับ
อ่า ก็ดีแล้วครับดีแล้ว
ใช่ อืม
ถือว่ามีการพัฒนาอยู่
แต่ก็ไม่เท่าคุณหรอก ในอันเขารู้จักคุณกันหมดแล้วล่ะ
อืม คงจะรู้จักในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละมั้ง
อย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ คงอย่างนั้น
ความสุขของพี่น่ะเหรอ ความสุขของพี่คือการ ได้อยู่กับลมหายใจ ง่ายๆเลยนี่คือความสุขของพี่ บางทีก็อาจจะชอบร้องเพลงบ้างเป็นบางเวลาหรืออาจจะดูการ์ตูน อะไรประมาณนี้หรืออาจจะเป็นการได้เดินไปคุยกับคนอื่นประมาณนั้น
แล้วพี่ไม่มีแฟนเหรอไม่คิดจะมีเหรอ
ย่าถามว่าไม่คิดจะมี มันก็ไม่ใช่หรอก
ยากยากหมายถึงยังไงอะ
ไม่ไม่ ถ้าถามว่าไม่คิดว่าจะมีมันก็ไม่ใช่แหละมันก็อยากมีนั่นแหละ แต่มันไม่มีอะสิไม่มีใครคุยกับพี่เลย
ใช่เหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วพี่เดินเข้าไปทักเขายังไง
ไม่หมายถึงแบบพอทักแล้วพอรู้จักกันแล้วก็ไม่คุยกันต่ออะ ก็จู่ๆก็หายไปอะไรประมาณนั้นน่ะ
เป็นทุกคนเลยเหรอ
ใช่ทุกคนเลย
งั้นพี่ก็ต้องสำรวจตัวเองว่ามันเป็นเพราะอะไร
อืมนั่นสิ
เดี๋ยวพี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุ24
24
เราล่ะ
ถูกแล้วหนู18
18 18ก็โตแล้วนะ
ยังเห็นเด็กอยู่เหรอคะ
อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
อะไรนะพี่
ตะกี้เราพูดว่าอะไรนะ
หนูอะไรนะหนูลืมอ่ะพี่
เอาสังั้น